ปรนปรือหัวใจเราที่สกปรกรกรุงรังเดือดร้อนวุ่นวายนี้ด้วยศีลด้วยธรรมบ้างสิ อันนี้จะเป็นผลประโยชน์นะขอพี่น้องหลายจำให้ดีนะ ใจเป็นของสำคัญมากนะอย่าพากันเป็นบ้าด้านวัตถุจนเกินไปเวลานี้ชาวพุทธเราลืมเนื้อลืมตัว ไม่ได้สนใจกับบาปกับบุญยิ่งกว่าจะ พากันลงแดนนรกนะใครไปก็มีแต่เขียนใบสมัครแดนนรกเต็มตัวโดยหลักธรรมชาติคือสร้างตั้งแต่ความชั่วช้าละมกด้วยความสมัครใจสมัครใจก็เท่ากับสมัครลงนรกนั่นเองพอเวลาลงไปเจอนรกแล้วเป็นยังไง พระพุทธเจ้าสอนขนาดนั้นยังไม่เชื่ออยู่เลย แล้วเราจะไปเชื่อใครเชื่อกิเลสก็จมลงจมลงอยู่จังเห็นเนี่ยไม่เข็ดไม่หลาบเนี่ยพากันจำมานะพี่น้องทั้งหลายนะวันนี้เทศให้ฟังอย่างจริงจังถอดจากหัวใจมาเทศธรรมที่เทศเหล่านี้เราไม่ได้สงสัย เรารู้เราเห็นเต็มหัวใจแล้วจึงมาสอนเพื่อพี่น้องหลายให้ได้ปฏิบัติตามไม่ได้สอนแบบที่ว่าจำมาแล้วยังเห็นจะเป็นอย่างนั้นเห็นจะเป็นอย่างนี้เราไม่ได้เห็นจะเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นเลยมีต้องทันทีบังคับเขาเลยด้วยความจริงที่รู้ที่เห็นยังไงพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปกี่ปีกี่เดือนไม่สำคัญความจริงมีอะไรเห็นอะไรประกาศได้ทันทีในหัวใจของเรา มันขึ้นอยู่กับความรู้ที่จะสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้อง สัมผัสสัมพันธ์เมื่อไหร่รู้เมื่อนั้นเมื่อนั้นนั่น จำกันให้ดีนะปฏิบัติให้ดี นี่อุตส่าห์พยายาม แนะนำสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายเพื่อให้รื้อฟื้นจิตใจวันหนึ่งวันหนึ่งอย่าลืมภาวนานะเวลาจะหลับจะนอนให้ไหว้พระเสร็จแล้วให้นั่งภาวนาทำใจให้สงบ ใจนี่เป็นตัวสำคัญมากนะ ขอให้ได้อาหารคือธรรมเข้าสู่ใจเพียงใจได้รับภาวนาทุกวันทุกวันก็เริ่มมี เสบียงอาหารทิพย์เข้าสู่ใจคือธรรมเข้าสู่ใจแล้วเราจะสงบร่มเย็นเป็นสุขเป็นลำดับดับไปอย่าลืมนะพุทโธพุทโธให้มีหลักใจนะเดี๋ยวนี้มีแต่ส่วนประกันทางร่างกายปรนปรือกันที่สุดเรื่องร่างกายนี่อะไรให้ดีหมดสวยงามหมดทุกอย่างปรนปรือหัวใจมันเลวยิ่งกว่าอะไรสกปรกยิ่งกว่าอะไรไม่ปรนปรือไม่ชำระสาสางกันให้มีความสุขความสบายสงบใจบ้างเลยเนี่ยมันเสียตรงนี้นะ เสียส่วนใหญ่คือใจนี่จะต้องไปเกิดไปตายตลอดเวลาแต่ร่างกายไม่เห็นมีความหมายอะไรนักเพียงชั่วชีวิตของเราขนาดนั้นยังมาปรนปรือกันเป็นบ้ากันทั้งโลกสงสารมันเป็นยังไงโง่ไหมมนุษย์เรานะ ให้พากันเอาไปพิจารณานะนี่สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยการปฏิบัติมาก็ปฏิบัติอย่างที่สอนเวลานี้พี่น้องหลายดูเอานะกิริยาท่าอย่างทุ่มเสียงเป็นยังไงนี่แหละเราปฏิบัติตัวของเรามาอย่างนี้ เอาจริงเอาจังมากฟาดกับกิเลส จนกระทั่งถึงว่าจะเป็นก็เป็นตายก็ตายขอให้เป็นพระอรหันต์เท่านั้นนี่นะพูดจริงๆนะมันเต็มหัวใจอย่างนั้นมาตั้งแต่วันออกปฏิบัติ เมื่อได้รับโอวาทจากพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเป็นที่ลงใจไม่สงสัยเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานแล้วฟาดกันเลยตั้งแต่นั้น ไม่มีย่อหย่อนอ่อนกำลังเลยล่ะเอาจนขนาดนั้น แล้วผลที่เกิดมาก็เกิดขึ้นมาอย่างสมมรรคสมหมายตามกำลังความสามารถของเราที่พลีชีพใส่เลย เพื่อฆ่ากิเลสเอามรรคผลนิพพานเข้ามาครอง เมื่อได้ทำเต็มเหนียวแล้วก็สมใจอย่างที่ว่านี่ถ้าทำไม่อ่อยแย่มันก็คงไม่มีหวังละ นี่ถ้าทำอย่างนั้นจริงๆผลก็สมหวังดังที่กล่าวมาประกาศพี่น้องทั้งหลายฟังนี้กิริยาท่าทางเป็นยังไง นี่แหละความจริงความจังในการต่อสู้กิเลสเราต่อสู้อย่างนี้นะไปอยู่บางแห่งเขาตีเกาะประชุมกันฟังสิ เป็นยังไง ตีเกาะประชุมกัน เราไปแล้วส่วนมากเราไม่ค่อยกินข้าวนะ ไปบิณฑบาตมันจะตายจริงๆก็ด้อมๆไปบิณฑบาตสักวันหนึ่งพอฉันได้แล้วเอาละทีนี้กี่วันก็ตามไม่ฉันไม่ฉันเรื่อยไปอยู่ที่ไหนไม่ฉันแต่การภาวนาไม่ถอยพอเวลาฉันยังหันแล้วภาวนาไม่ค่อยดี อดอาหารได้ช่วยการภาวนาได้เป็นอย่างดี ซัดอยู่ตลอดเวลาไปอยู่ที่ไหนก็เป็นอย่างนั้นตามนิสัยของเรา ที่ชอบในทางอดอาหารมันภาวนาได้ดี นะจนไปบางที่บางแห่งเขาตีก็ประชุมชาวบ้านเขา พอลูกบ้านมารวมแล้วเป็นยังไงพระองค์นี้ล่ะมาอยู่กับเรานี่เป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะนี่กี่วันถึงด้อมๆมาบิณฑบาตทีหนึ่งหายเงียบไปหายเงียบไปท่านไม่ตายแล้วเหรอนี่ก็หลายวันแล้วไม่เห็นมาว่าท่านไม่ตายเหรอไปดูสิเป็นยังไงพวกเรากินกันวันละ3 หน 4 หนยังทะเลาะกันได้นั่นกี่วันท่านถึงฉัน บอกชาวบ้านไปดู ชาวบ้านก็แตกคือไปแล้วแต่เวลาไปก็มีข้อแม้หนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านสั่งลูกบ้านว่าแต่ไปให้ระวังหน่อยนะ พระองค์นี้ไม่ใช่พระธรรมดานะเป็นมหานะไปเดี๋ยวท่านจะเขกก็หลงทิศไปหน้าวางเขาก็ไปจริงๆหลั่งไหลก็มานี่มาอะไรกันนี่วะ จะมาแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองหรือนี่เราไม่อาตมาไม่ได้เป็นพระเวสสันดรเข้านะวะไม่ใช่อย่างนั้นวะ เขาก็มาเล่าเรื่องให้ฟังพอเรื่องให้ฟังจบแล้วไล่หนียังกลับบ้านยังไม่ถึง10 นาทีนี่ถึงขนาดนั้นก็มีฟังที่พี่น้องหลายเชื่อหรือไม่เชื่อความจริงเป็นมาอย่างนั้นเนี่ย นี่เราทรมานตัวเองบางครั้งแทบสลบสลายแต่ไม่ถึงขั้นสลบนะ เราก็บอกไม่ถึงขั้นสลบก็บอกแต่ว่าเฉียดเฉียด เฉียดสลบสลายไป ความทุกข์ความทรมานเพราะการฟาดฟันกิเลส การฆ่ากิเลสไม่มีอะไรที่ยากงานในโลกนี้ไม่มีอะไรยากยิ่งกว่าการฆ่ากิเลสความโลภความโกรธราคะตัณหาฆ่ายากมากที่สุด ได้ขึ้นเวทีซะก่อนมันก็รู้กันถ้ายังไม่ขึ้นเวทีมาพูดโม้อยู่เฉยใครจะเชื่อนี่ขึ้นเวทีมาแล้วใครเชื่อไม่เชื่อก็ตามฟาดกับกิเลสขนาดนั้นล่ะเหลือตายมาด้วยความเอาจริงเอาสละชีวิตเข้าไปเลยนี่เวลาเทศนาว่าการเทศออกมาจากความรู้เป็นผลจากการปฏิบัติมาแล้วจึงมีความอาถรรพ์ชันชัยต่อความรู้ความเห็นของตนที่เป็นมาว่าแล้วไม่ผิดว่างั้นจึงสอนตามหลักความเป็นจริงให้พี่น้องทั้งหลายฟังและปฏิบัติอย่างน้อยวันหนึ่งวันหนึ่งให้ภาวนานะ เวลาจะหลับจะนอนให้ภาวนานึกพุทโธพุทโธอยู่ที่ใจนะ พุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ให้มีสติ รักษาคำว่าพุทโธพุทโธอย่าให้เผลอเวลานั่งบางทีมันจะสงบเย็นลงไปบางทีจะสงบแปลกๆประหลาดนะมันต่างจริตนิสัยไม่เหมือนกันคนเราบางทีเกิดความอัศจรรย์ขึ้นในเวลาภาวนาก็ได้ก็ท่านเป็นมาแล้วท่านถึงมาสอนเรานี่วะเมื่อ ศาสนาพุทธเจ้าเป็นโมฆะเมื่อไหร่เป็นของจริง 100% 100% ไอ้พวกปลอมๆก็คือพวกเราไม่สนใจกับธรรมที่เป็นของจริงแต่ของปลอมเราคว้ามาลิง100 ตัวสู้ไม่ได้คนคนเดียวลิง100 ตัวยังไม่ไวกว่าคนคนเดียวที่มันเร็วกว่าลิงถ้าเป็นเรื่องของปลอมเป็นอย่างนั้นของจริงมันไม่สนใจให้ตั้งใจปฏิบัตินะให้ใจมีหลักฐานสำคัญบ้างนะเวลานี้ชาวพุทธเราเหลวไหลมากนะทางด้านจิตใจจนอิจฉาละอาใจจริงๆนะเรา มองดูแล้วละอาใจ โอ้จะทำยังไงเนี่ยใครก็ดีดก็ดิ้นหาในสิ่งที่ไม่ใช่ไม่มีสาระแก่นสารแต่สิ่งที่เป็นสาระที่จะทำใจให้มีความสงบเยือกเย็นเป็นสาระต่อไปนั้นไม่สนใจกันเนี่ยที่มันเสียตรงนี้นะ ให้ภาวนาบ้างนะจิตใจของเราจะได้มีความสุขความเจริญภายในใจเจริญภายนอกเป็นอย่างหนึ่งคนไม่หายทุกข์นะ เจริญภายนอกเจริญเท่าไหร่ก็ไม่หายทุกข์เพราะกิเลสพาจะเดินเจริญเท่าไหร่ก็เป็นฟืนไฟเผาไหม้ทั่วโลกดินแดนเราไปหาที่บ้านไหนเมืองไหนที่เขาเจริญเจริญก็มีแต่อิฐแต่ปูนแต่หินแต่ทรายตึกรามบ้านช่องถนนทางมันเจริญอะไรสิ่งนี้มันมีเต็มแผ่นดินอยู่นั่น แล้วทำไมว่าจะเดินตื่นกันหาอะไรความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่หัวใจนี่ดูสิตรงนี้สิมันเจริญแล้วแม้สิ่งนั้นแต่หัวใจของคนคนนั้นของเศรษฐีคนนั้นมีกี่ตึกรามบ้านช่องมันก็เป็นหัวใจใจหัวใจเป็นไฟมันเจริญมาจากไหนความสุขความสบายสงบจิตไม่มีเลยนั่นเจริญภายนอกมันเป็นฟืนเป็นไฟเจริญภายในด้วยอรรถด้วยธรรมนี่เป็นความสุขเย็นใจโดยแท้ดังที่พระกรรมฐานท่านไปนั่งภาวนาอยู่ในป่านั่นแหละท่าน มีความสุขความเจริญใครสู้ท่านไม่ได้นะเราอย่าเอาเรื่องของโลกของกิเลสไปอวดธรรมนะว่าโลกเจริญอย่างนั้นเจริญนี้เอาไปอวดท่านผู้มีธรรมที่ท่านไม่ได้วุ่งอะไรแหละ อยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายไปง่ายมาง่ายสบายในหัวใจไม่มีอะไรกวนใจนั่นคือผู้เจริญในหัวใจไม่มีอะไรกวนใจไอ้พวกเรานี่กวนวันยังค่ำคืนยังรุ่งบางรายนอนไม่หลับความคิดความปรุงยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่กิเลสลากถูไป เรายังไม่เข็ดไม่หลาบบ้างเหรอระงับดับมันบ้างสิงานเหล่านั้นเวลาจะภาวนาให้เอาจริงเอาจัง เวลาดีดดิ้นมันก็ดีดดิ้นอยู่แล้วตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงหลับมันตื่นดีดดิ้นตลอดเวลานี่เราทำจิตใจเราให้มีความสงบบ้างไม่ได้เหลือให้สงบด้วยพุทโธพุทโธบ้างนะนี่ละหลักใหญ่อยู่ตรงนี้นะ เลิศเลออยู่ที่ใจนะไม่ได้เลิศเลออยู่ที่อิฐปูนหินทรายตึกรามบ้านช่องที่เป็นบ้ากันทั้งโลกนะมันเลิศเลออยู่ที่ใจต่างหากโลกไม่มีธรรมโลกจึงเดือดร้อนวุ่นวายตลอดทั่วแดนโลกธาตุเป็นเหมือนกันหมดเพราะไม่มีธรรมในใจถ้ามีธรรมในใจมีเท่าไรดีหมดนั่นนะ